โยกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมเศรษฐีนะฮะ เป็นเกมเศรษฐี Metaworld ผมไม่รู้ว่าออกมานานหรือยังนะครับผมก็เห็นเขาเล่นกันก็ต้องลองเล่นแล้วไหมอ่ะ นี่อะไรเนี่ย กรุณาเลือกอวตารผมต้องเป็นพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับผม หน้าถัดไป ผมผอมหน่อย จอยๆหน่อย จอยๆ ส่วนสูงต้องสูงๆหน่อยนะครับทุกคน ปล่อยหน้าเฮ้ย หน้าเข้มมากเลยอะ แต่งหน้าก่อน ผมต้องหน้าแบบไหนดีทุกคน หน้านี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ ผิวเป็นออก สีนี้นะกันนะครับ สีตาก็ ตาก็เป็นสีดำ คนไทย คนไทย ขั้นตอนถัดไป ทรงผม ทรง ไหนดีนะ ทรงนี้แล้วกันนะฮะทุกคน สีทรงผมก็จะเป็น ออก ออกสีดำนะ อ่ะ ไปกัน ต่อไปเป็นส่วนของคอสตูม นี่บอส <laughs> เก่ง ซกปกจริงๆไง นี่เอาแบบ บอส บอส อ่า สร้างอวตารโอเค let's go ประกอบชื่อชุนให้ฉันรู้หน่อย ฉันชื่อ Zekker อะไร กดไปเลยนะฮะทุกคน โอเค ผมว่าปิดเสียงเพลงดีกว่านะฮะ ปิดไปเลย นักลงทุน ฉันเป็นนักลงทุนนะโอเค ตอนนี้เลเวลหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ได้อะไรมาเนี่ย รางวัลผลงาน ได้อะไรมาวะ โอเค เข้าไปดูในเกมเลยนะ อันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับทุกคน ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ที่แห่งนี้คือสถานที่ที่สามารถเลือกเข้าในเมืองต่างๆเอ่อ Meta Island แล้วกัน เอ่อยินดีต้อนรับสู่ Meta Island ฉันจะบอกกฎพื้นฐานของ Metaworld เอง โอเค ข้อมูลอสังหาทั้งหมด เอาละพวกเราเปิดตำแหน่งอสังหาใหม่ที่นี่กันเถอะ อ่า ผมจะสร้างอสังหาโดยจำนวนเงินที่ซื้อ หนึ่งแสนนะครับ เอ่อ บ้านเมตาขนาดที่ดินหนึ่งคูณหนึ่ง พูดเลย ซื้อเลย ชึบ เรียบร้อยสัตว์กูได้โฉนดแล้ว อ่าซื้อที่ดินพอแล้วทองลดลงไปเยอะเลยเราไปหาทองโดยการเล่นเกมกระดานกันไหมรู้สึกว่าจะเกมเนี้ยมันจะแบบอิงประมาณว่า ผมเคยอ่านหนังสือนะครับที่มีชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกมานะฮะก็ ประมาณประมาณนั้นเลยนะครับที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนั่นเองไปกดไปที่เกมกระดานนะฮะ โอเคแล้วก็อะไรเนี่ยสวัสดีฉันชื่อคริส ฉันชื่อคริสตินค่ะ <laughs> เสียงอุบาทมากเลยเปรตเราสามารถเล่นเกมกระดานได้ที่นี่โอเค แล้วยังไงต่อละคริสติน แตะเพื่อเข้า Channel Rookie หน้าใหม่อย่างนั้นเหรอโอเค เริ่มเกมเลย เจอใครเนี่ยคริสติน โดยเขารวมเงินลงทุนมาใช่ไหมอ่า เลือกการ์ดที่ต้องการ โอเคผมได้เล่นคนที่สองนะ แล้วเราต้องทำไงอ่ะ อืม นายซื้ออะไรเนี่ยตากูแล้วไอ้น้อง เรากดอะไร กดสอง double สองซื้อที่ไทยเอาแล้วกันอ่า กดนี้แล้วกัน อ่า กดสิบแล้วกันผมเล่นตามที่เขาบอกแล้วกันนะผมเล่นไม่เป็น อ่าฮะซื้อตรงนี้หนึ่งล้าน เจ็ดโอเค มันไม่เหมือนเกมเศรษฐีที่เราเคยเล่นมานะทุกคน ก็จะประมาณว่า อันนี้เรากดเลือกที่ลงได้เลย อืม กดไหนดี สี่แล้วกันเล่นตามที่เขาบอก double สี่ ได้เงินเดือนหักจุดโอเคแต่กูไปลงของเขาไหมวะ ก็เสียเงินให้เขาไปค่าบันทางแล้วก็ซื้อต่อ โอเคไงต่อ double หก ซื้อที่อินเดียเลยน้องแปดแสนสาม double อีกครั้งไม่ได้นั้นก็ไปสิบเอ็ด อ่าผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะอินเดีย สร้างแลนด์มาร์กไอ้น้อง ตาแกละ <coughs> ตาฉันแล้ว เลือกไปไหนดีเลือกเป็นสี่จะได้เป็นการ์ด ได้เป็นการ์ดอะไร ย้ายไปที่บล็อกร้านค้าอะไรเนี่ย ร้านค้าเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ อ่า อะไรวะ เอาสร้างแลนด์มาร์คหมดเลยเออ ตาฉันละ ไปไหนอะไปแปด ตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่หนึ่ง เอ็ม เองอะ ซื้อไปเลย หมดตูด ถอยไปหกนะครับ เพื่อได้การ์ดอีกรอบหนึ่ง โอเค ได้การ์ดอะไร ก่อสร้างลายสี่ สร้างแลนด์มาร์กเหรอ โอเค แลนด์มาร์ค ตังค์กูเหลือหกหมื่นแล้ว <laughs> เฮ้ย บรรลุ point เป้าหมาย อะไรวะ น่าเสียดายจังฉันแพ้หรือเนี่ย คุณ Zekker คราวหน้าเล่นด้วยกันอีกครั้งเถอะนะคะ อืม ประมาณว่าเราสร้าง สร้าง อ่า สร้างบ้านนะครับ แล้วก็คือได้แต้มถึงที่กำหนดไว้แล้วก็ชนะไหม เออ ก็งงนิดหน่อยนะฮะ เออ เธอได้เงินลงทุนจากการเล่นเกมแล้วสินะ คราวนี้มาลองก่อสร้างสำนักงานกันไหม โอเค ได้เลย คลิกนี้ใช่ไหม เมื่อกี้คือเราซื้อที่อ่ะ ไม่มีอาคารก่อสร้างอีกแล้ว กรุณาเลือกที่สร้างก่อสร้างเลยน้อง เอ่อ ในเมตาไอแซนจะมีค่าใช้จ่ายรางวัลจริงที่แตกต่าง ราคาประเมินอาคารคาดการณ์นะครับ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย โก ราคาค่าสร้าง หนึ่งพัน มันแตกต่างกันยังไง มันแค่รูปทรงไม่ใช่เหรอ นี่คือด้านล่างใช่ไหม จะเป็นสไตล์ของมันนะฮะทุกคน นี่อะไรด้านบน ประมาณนี้ละกันนะทุกคน ก่อสร้าง หนึ่งพัน ราคาประเมินอาคารที่คาดการไว้ก็ประมาณนี้ โอเค โอเค เริ่มก่อสร้าง ได้ สาม ดาวคืออะไรเนี่ย ราคาประเมินอาคารอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะฮะ โบนัสระดับ หนึ่งจุดหกสาม นะครับ ความทนทาน สามสิบ วัน แต่นี่ก่อสร้างอาคารสามดาวแล้วสินะ แค่มีอาคารก็สามารถรับรางวัลได้ทุกวันแล้ว อ๋อ ก็คือเราสร้างกระแสเงินสดทุกๆวันนั่นเองนะครับทุกคน อ่า เกมนี้ค่อนข้างจะอิงชีวิตจริงนะฮะ ประมาณว่า แต่ว่าสร้างอสังหาริมทรัพย์เพื่อได้กระแสเงินสดอะไรแบบนั้นนะ เป็นความรู้นะฮะ ยิ่งเป็นอาคารระดับสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะได้รางวัลมากขึ้นเท่านั้น ต่อไปก็ลองท้าทายตัวเองด้วยการสร้างอาคารสวยๆแล้วกลายเป็นสุดยอดนักลงทุน โอเค ตอนนี้เธอก็ได้เรียนรู้กฎพื้นฐานทั้งหมดของ Metaworld แล้วเราลองเข้าไปในสำนักงาน ที่เปิดใหม่กัน เลเวลสามเรียบร้อย โอเค อ่า แล้วทำอะไรต่อ อ่า เข้ามาในอาคารเรียบร้อยแล้ว นี่คือสำนักงานของคุณ Zekker หวังว่าจะได้เห็นในภาพลักษณ์สุด ยอดนักลงทุน กูสุดยอดนักลงทุนอยู่แล้ว ฉันบอกข้อมูลที่มีประโยชน์เพื่อการเติบโตใน Metaworld ให้คุณทราบอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โอเค อะไรเนี่ย พาสไอ้เหี้ยนี่เติมเออ <laughs> โอเค โอเค เติม โอเค เล่นฟรีไปแล้วกัน ไปเล่นเกมกันเลยนะครับผม อ่าเราฉันมีของขวัญที่จะมอบให้คุณ ก่อนที่จะลงสนามจริงค่ะ อ่าฮะ ได้รับรางวัลทั่วไปคงจะเป็นตัวละครละสินะ อืม จัดวางอัตโนมัติละกันทุกคน แล้วก็เราทำอะไรต่อ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณแชมป์กระดาน เออเฮ้ย ปิดไป ฉันต้องการที่จะเล่นเกม ไปเล่นอีกสักตาไป มา เจอใครวะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ L R What ก็มาดิครับ ไหนดูซิตานี้จะเป็นยังไงนะฮะทุกคน อ่าเลือกการ์ดที่มีจำนวนสูงกว่า โอเค มึงได้สูงกว่า อืม มาเลย เบอร์สิบสอง หนึ่งคะแนน ไปไหนดี ไป ไปเจ็ดละกันทุกคน อือฮะ ปล้นมาเบิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชียนี่ ตังฉันโดนปล้นไปแล้วเธอตายฉัน มา อ่า สิบ สิบ เอาไปสิบละกันทุกคน double สิบ double สิบมัน เออ ไปสี่นะฮะ ชึบ โอเค ตอนนี้เรามีโกสามนะครับ ก็คือด้านบน มันน่าจะต้องถึงแบบ อะไรนะ เอ็ดเวิร์ด สเปนการ์ด มันคืออะไรวะ เฮ้ย แกใช้อะไรนะเมื่อกี้นะ อย่างวะ ไหนขอดูดิว่าแลน แลนด์มาร์กมันเพิ่มไอโกเท่าไหร่ แลนด์มาร์กจะเพิ่มโกอีกหนึ่งใช่ไหม เชิบ ก็มาดีก็มาดี นี่สร้างลูกเต๋าเลขคู่ แกใช้อะไรของแกเนี่ย ฉันนี่งงไปหมดแล้ว เลือกบล็อกที่จะสร้าง คิดว่าจะชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอ เออไปแปด อันนี้คืออะไรอ่ะสองลบสี่คืออะไร double สอง ห้าลบเจ็ด double สองอีกทีนึง อ้าว อึ๊บอ๋อห้าถึงเจ็ดอะไรแบบนี้ไหม เฮ้ยโอเคโอเค ไม่ได้ตึงไม่ได้ตรึง ไปเราไปเราไปไปสิบแล้วกันนะทุกคนไป อนุญาตซื้อพื้นที่ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์กเลยได้ไหม สร้างแลนด์มาร์กไม่ได้เหรอ yes จ่ายตังมา โอเค เอ่อไปหกนะฮะเผื่อจะได้ double ไม่ได้ double ฮะ ก็จะมีเจ็ดแต้มแล้วใช่ไหมทุกคน เราเหนือกว่าอีกฝ่ายนะครับ มันใช้การ์ดอะไรวะแล้วมันใช้ยังไงวะการ์ด สิบ เฮ้ย ฉันต้องไป ไปไหนวะ ไปเจ็ดถึงเก้าโอเคอันนี้ก็ได้ เสื้อการที่อังกฤษ โอเค หนึ่งสองสาม อืมไม่ ใกล้แพ้ ใช้ skill ได้ marble สองเท่า สิบสองเลย double สิบสอง โอเค จ่ายสวยก่อน สร้างแลนด์มาร์กไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ สร้างลูกเต๋า สิบถึงสิบสอง สิบคงจะไม่ปลอดภัยอะไรไปเลย โอเคเหลือ เหลืออีกที่หนึ่ง เราถึงจะชนะ มามาดิ อืม เราต้อง เราต้องเบิ้ลให้ได้ไหม เราต้องเบิ้ลให้ได้ เบิ้ลให้ได้ โอเค ไปเลยทุกคน ได้สิบเอ็ดฮะ สร้างแลนด์มาร์กไหม โอเค สร้างแลนด์มาร์กได้หนึ่งแต้มนะฮะ โอเค เอาละทีนี้เราฉันจะปิด job นายแล้ว โดนกูแน่ ไปอ่าไปเก้าก็ได้นะครับทุกคน แค่นี้ก็ชนะแล้ว นี่ อืม ชนะ อย่างนี้นี่เอง ฉันจะเป็นนักลงทุนที่รวยที่สุดให้ได้เลยอ๋อได้มา สองพัน เหรียญ แล้วก็ได้อะไรมาอีกเนี่ย กดออกก่อน โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวการ์ดที่มีความสามารถด้วยใช่ไหมล่ะ เราปลดล็อกเป็น เอ่อ อเวนเจอร์ โหมด อเวนเจอร์ อันนี้รับ รับของทั้งหมด โอเค รับไปก่อน โอเค สินค้ารับทั้งหมดนะฮะ ให้เรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามาเล่น มาเล่นชิลๆนะครับผม ถ้าใครชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะ ลองเล่นดูซิ อันนี้ เอ่อ นี่เป็นอะไรเนี่ย ล็อกอิน ตรงนี้มีล็อกอินนะฮะ ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ไหม แล้วก็มันจะมีที่สร้างของแต่ละคนอยู่ เขตการเงินแมนฮัตตัน เราสามารถบริหารอสังหาริมทรัพย์โดยการเล่นเกมได้นะครับผม โอเค ว้าว ดูตึกนี่สิ เล่นโคตรโหดเลยว่ะ แต่กดออกไงอะ กดกลับ โอเคนะครับทุกคนก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งเลยนะครับ เป็นเกมที่แบบสามารถสอนให้เราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าบริหารจัดการอะไรต่างๆได้นะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบายครับผมจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอนะฮะ มวบ